สวัสดีคนดูทุกๆคนนะครับ ก็เคยมีคนขอเข้ามานะครับ ให้ผมจัด 10 อันดับไคจูที่เก่งนะครับ แล้วทีนี้นะครับการจัดอันดับ 10 ไคจูมันดูแบบมันดูยากนะแล้วมันก็แค่ 10 ตัว ดังนั้นนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำอะไรที่มันง่ายขึ้นมานิดนึงคือการแบ่ง tier นะครับ ก็สำหรับการแบ่ง tier ของผมนั้นไม่สามารถเอาไปตัดสินความเก่งความโหดของไคจูได้นะครับ ไคจูแต่ละตัวขึ้นอยู่กับการเล่น การจัด tier ครั้งนี้นะครับ ก็มาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลย ก็ถ้าการจัด tier ครั้งนี้ไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไคจูก็ค่อนข้างเพียบ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตัวแรกเจ้าโกจิระ 1954 กันเลยสำหรับเจ้าโกจิระ 1954 นะครับผมก็จะให้มันไปอยู่ที่ tier B นะครับ มันเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงนะครับ แต่ความเก่งของมันก็มีพอเล่นได้ แต่มันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ ก็เลยให้มันมาอยู่ที่ tier B แล้วกัน แล้วก็มาที่ตัวที่2นะครับ ก็คือเจ้าปลาหมึก เจ้าปลาหมึกเป็นตัวที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ขอให้มันไปอยู่ที่ tier D แล้วกัน มาเรามาต่อกันที่ตัวที่3นะครับ เจ้าแบทท่านะเจ้าแบทท่าควรจะอยู่ประมาณ tier ไหนดี ผมก็ไม่ค่อยได้เห็นคนเล่นเท่าไหร่ด้วยนะเจ้าแบทท่าแล้วผมก็เล่นตัวบินไม่ค่อยเก่งด้วย tier B แล้วกันเอาสัก tier B แล้วกัน ก็ตัวนี้ผมไม่รู้นะว่ามันเก่งมากน้อยแค่ไหน ไม่ค่อยได้เห็นคนเล่น แล้วผมก็ไม่ได้เล่นด้วย ขอเอามันไว้กลางๆก่อนแล้วกันนะครับ ตัวถัดไปนะครับ เจ้าแมลงปอนะ <laughs> ตัวนี้ออกเสียงค่อนข้างยากนะ ชื่อมันผมไม่กล้าออกเสียงเท่าไหร่กลัวเรียกผิดนะก็ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเหมือนกันนะ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเหมือนกัน มันคนเล่นน้อยนะครับ ก็ขอให้มันอยู่ที่ B แล้วกันนะครับ ไม่ค่อยรู้ถึงความเก่งกาจสักเท่าไหร่สำหรับไคจูตัวต่อไปคือเจ้าจูเนียร์นะครับ เจ้าจูเนียร์ตอนนี้ผมก็กำลังพยายามเก็บเวลให้มัน100อยู่นะครับ ก็ตอนนี้มาถึงเลเวล70 แล้ว ก็ได้สัมผัสมาสักนิดแล้ว ก็มีความลำบากนะครับ ตัวมันไม่ได้เก่งไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับ ก็ขอให้มันไปอยู่ที่ tier B ครับ กลางๆครับ ไคจูตัวต่อไปคือเจ้าชินนะครับ เจ้าชินร่าง2ที่บินได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ ตัวละครนี้ผมยังไม่มีนะครับ แต่ผมไปสอบถามคนที่มีแล้วเขาบอกว่าตัวมันค่อนข้างโหด <laughs> ตัวมันค่อนข้างเก่งเลยนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้ควรจะได้อยู่ที่ tier A ดังนั้นผมจะฟังคนที่มีแล้วกัน เพราะว่าผมยังไม่มีอ่ะไปอยู่ tier A นะสำหรับไคจูตัวต่อไปนะครับ เขามีฉายาว่า EXP เคลื่อนที่นะครับ ซึ่งพี่แกนั้นไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ก็เฉยๆนะสำหรับเจ้าไบโอเลนเต้นะครับ ก็ขอให้อยู่ที่ tier C แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครต่อไปของเรานะครับ คือเฮเซมอตท่านะครับ เจ้าตัวนี้ก็ได้ลองเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็น่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะตัวมันเฉยๆนะสำหรับผมไม่น่าจะมีความเก่งอะไรมากมายนะครับ ถ้าเทียบกับตัวบิน2ตัวบนที่ผมให้ UB ผมว่าตัว2ตัวนี้น่าจะโหดกว่าเฮเซมอตท่าอีกนะครับไคจูตัวต่อไปของเราก็เป็นมอตท่านะครับ แต่เป็นมอตท่าอีกร่างนึงนะเป็นร่างในหนังนะครับ เจ้าตัวนี้ผมก็ได้ลองเล่นมานิดๆหน่อยๆแล้ว ก็เลเวลประมาณ 30 ก็ยังไม่ได้เจอ <laughs> ยังไม่ได้เห็นความโหดอะไรของมันมากมายนะครับ ก็ให้ไปอยู่ด้วยกันเลยครับ tier C สำหรับไคจูตัวต่อไปนะครับ คือเจ้ามินิล่านะเจ้ามินิล่าจากที่ลองเล่นดูก็กลางๆนะครับ ไม่ได้โหดไม่ได้อะไรนะครับ เฉยๆนะ อยู่ในเกณฑ์เฉยๆ ตัวถัดไปคือเจ้ามินิล่า EX นะครับ ตัวนี้ได้อัปเกรดความโหดขึ้นมาจากมินิล่าหน่อย บินได้ด้วย ยิงพลังได้ด้วย ไคจูตัวนี้ผมยังไม่มีนะแต่ก็เคยเห็นคนเล่นนะเห็นคนเล่นแล้วก็ค่อนข้างเก่งนะครับ แต่จะให้มันอยู่ tier S มันก็ยังไงยังไงอยู่ไป tier A แล้วกันสำหรับตัวละครตัวต่อไปนะครับ ตัวละครตัวนี้อยู่ใน part Skull Island นะครับ part Skull Island เป็นตัวไคจูตัวเล็กหมดเลยนะมีเลือดน้อย แล้วก็ค่อนข้างบางกันทั้งนั้นเลยนะ สรุปได้นะครับว่ามันไม่น่าจะเก่งอะไรมากมายนะ ดังนั้นผมขอโยนให้มันไปอยู่ tier D แล้วกันสำหรับไคจูตัวต่อไปนะครับเป็น Skull Island เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมเคยเล่นเจออยู่นะ เป็นไคจูตัวจิ๋วเหมือนกัน ไม่มีพิษสงอะไรมากมายนะครับ ก็ขอให้มันไปอยู่ tier D แล้วกัน ตัวละครตัวต่อไปนะครับ คือเจ้าแองกิลัสเป็นแองกิลัสเวอร์ชั่นเก่านะ ตัวนี้เคยเล่นอยู่ผมเคยเอาไปเล่นอยู่พักหนึ่งก็ ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ก็อยู่ tier C ครับ ไคจูตัวต่อไปคือเจ้าสเกลคอลเลอร์นะ ตัวนี้เคยเล่นเจอนะครับ เคยเจอคนเอามาเล่นอยู่ ก็ตามระเบียบครับ ไม่ได้เก่งอะไรเลยครับ ไคจูตัวต่อไปคือก็อต2014 นะครับ ตัวนี้ก็ขอให้อยู่ที่ tier B นะครับผมได้เล่นแล้วนะ ได้เล่นดูแล้วมันก็กลางๆครับ ไม่ได้เก่งก็ไม่ได้อ่อนจนเกินไป ตัวละครต่อไปคือเจ้าเจ็ตจากัวนะโอ้โหอันนี้ได้เล่นได้สัมผัสแล้วครับ <laughs> ได้เล่นได้สัมผัสแล้วนะ เอาไปเลยครับ tier D สำหรับตัวละครตัวต่อไปนะครับ คือเจ้าโชวะโกจิระนะครับ ก็ตัวละครตัวนี้ถ้าพูดตรงๆ ช่วงเลเวลน้อยมันไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ แต่ผมเคยเจอคนเลเวล100เขาเล่นแล้ว ไม่ธรรมดาครับสำหรับตัวละครนี้ก็ เอาไว้ไหนดี <laughs> เอาไว้ไหนดีมันเก่งนะเอาไปในกรณีเลเวล100ที่ผมเจอนะครับผมให้ tier A เลย เคยเจอคนเล่นเป็นๆมาแล้ว มันไม่ธรรมดานะครับ เจ้าตัวนี้สำหรับไคจูตัวต่อไปนะครับ คือเจ้านกไฟโลแดนนะครับ เจ้านกไฟโลแดนตัวนี้ถ้าในกรณีเลเวล100ผมให้ tier A เลยครับ ผมเคยเห็นคนเอาไปสู้กับ Monster Zero เลือดเต็มๆนะ ชนะมาแล้วนะครับ ตัวนี้ต้องเข้าใจ skill มันอย่างถ่องแท้นะสำหรับ skill V นี่ค่อนข้างจะเรื่องเยอะเลย แต่ถ้าใช้เป็นนี่คือโหดครับ ในกรณีเลเวล100ผมให้ tier A ครับ แต่ถ้าเลเวลยังไม่ถึง100ก็ประมาณ B ครับ ไคจูตัวถัดไปคือพี่มังกรนะ พี่มังกรของเราก็ ผมขอให้ tier B แล้วกันผมเจอคนเล่นมามัน ไม่ว่าจะเลเวลมากเลเวลน้อยพี่แกก็เฉยๆนะสำหรับไคจูตัวถัดไปคือเจ้าตั๊กแตนนะ เจ้าตั๊กแตนยักษ์ก็ตัวละครนี้ก็มีความโหดอยู่นิดๆนะครับ ถ้าให้ D มันก็จะใจร้ายเกินไปนะสำหรับผมให้ B มันก็ มันจะดูมากไปไหมมันอยู่กึ่งระหว่าง C กับ B นะแต่ตัวผมผมขอให้ C แล้วกันสำหรับตัวละครต่อไปคือเจ้าไก่นะตัวละครนี้เป็นตัวกิจกรรมนะแล้วผมยังไม่ได้ปลด แต่ถามคนที่เขามีมาแล้วเขาบอกว่าตัวละครนี้มันไม่ได้เท่าไหร่นะครับก็ขอให้อยู่ที่ tier B ครับตัวละครตัวถัดไปคือเจ้าของ <laughs> เจ้าคอง 2017 นะครับตัวละครนี้นี่ตัวเล็กจิ๋วเลยนะพลังก็พ่นไม่ได้นะครับแถม เป็นตัวเล็กที่มีเลือดน้อย แล้วก็ เคยเห็นคนเอามาเล่นมันก็ ไม่ค่อยคุ้มค่านะสำหรับผม <laughs> คอง 2017 ผมว่าไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะไปซื้อ part มานะผมให้อยู่ที่ tier D แล้วกันไคจูตัวต่อไปคือเจ้าก็อดซิลล่า 2019 นะครับตัวนี้ผมเล่นจนเลเวล 100 แล้วผมตัวนี้เป็นตัวที่อัปเกรดขึ้นมาจากก็อดซิลล่า 2014 นะมันมีความ balance สูงแล้วก็เล่นง่ายนะครับสำหรับผมคือง่ายง่ายมากเลยเป็นตัวหนึ่งที่ผมมักจะหยิบจับมาเล่นบ่อยๆนะก็ขออยู่ที่ tier A เลยครับตัวละครตัวถัดไปคือเจ้าชิน <laughs> ชินร่าง 2 นะตัวนี้เป็นตัวฟรีนะครับได้มาตอนต้นเลยได้หยิบจับเอาไปเล่นเพื่อปลดล็อกชินมานะครับก็ทรมานน่าดูนะครับก็ไม่ควรเอามาเล่นนะ <laughs> เอาไปอยู่ tier D ครับไคจูตัวต่อไปคือเจ้าไกแกนนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวฟรีตอนเริ่มเกมนะเขาให้มาเลยนะเป็นหนึ่งในตัวฟรีเหมือนกันก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าไกแกนก็แต่มันก็น่าเล่นน่าเล่นกว่าไอ้ tier D นะก็ขอให้มันอยู่ tier C แล้วกันตัวละครตัวถัดไปนะครับคือเจ้าไฟเยอร์โรแดนนะตัวนี้ก็เฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไร เด่นสักเท่าไหร่นะตัวละครนี้ก็ขอให้อยู่ tier C ครับสำหรับตัวละครต่อไปคือเจ้าคิริวนะครับเจ้าคิริวก็ ขอให้อยู่ tier A แล้วกันนะครับตัวมันเก่งนะมีความเก่งอยู่ในตัวถ้าเล่นถูกวิธีตัวนี้เป็นตัวสายสแปมนะครับไม่ได้เก่งเรื่องระยะประชิดสักเท่าไหร่เน้นยิงและหนีสำหรับตัวละครต่อไปคือเจ้าคองนะครับเป็นไคจูยอดนิยมอีกหนึ่งตัวนะครับคนหยิบจับมาเล่นค่อนข้างเยอะ skill ยกขวานสามารถกัน damage ได้แต่มีข้อเสียอย่างเดียวคือไม่สามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับมันก็เฉยๆนะสำหรับผมมันเก่งไหมมันเก่งแต่ตัวละครมันยังไม่ได้เก่งถึงกับขั้นเป็น tier S นะตัวละครต่อไปนะครับคือเจ้าไบโอเลนเต้ลาวานะตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> เป็นกระสอบทราย EXP เหมือนกับเจ้าร่างธรรมดาของมันนะครับก็ขอให้มันอยู่ที่ tier C นะครับ สำหรับตัวละครตัวถัดไปนะครับตัวนี้สามารถมั่นใจในความโหดได้เลยตัวนี้ damage หนักหน่วงครับแถมเลือดเริ่มต้นก็สตาร์ทมาที่ 5,000 เลยไม่ใช่น้อยๆนะครับคือเจ้าเมกานะครับตัวละครนี้คู่ควรครับ <laughs> tier S แน่นอนครับตัวนี้เก่งครับสำหรับตัวละครตัวถัดไปนะครับคือเจ้าก็อดซิลล่า 2021 นะครับตัวละครนี้ก็อัปเกรดมาจาก 19 มันอัปเกรดทั้งเลือดทั้ง damage นะแต่ผมว่าความเก่งของมันไม่ได้ทิ้งห่างจาก 19 เท่าไหร่นะก็ขอให้มันอยู่ tier A แล้วกันสำหรับตัวละครถัดไปนะครับคือเจ้าไก่แก้นซอมบี้นะครับผมได้ทำการไปถามนะครับไปถามสำหรับคนที่เขามีแล้วว่าตัวละครนี้ผมยังไม่มีนะคนที่เขามีแล้วเขาได้ลองเล่นแล้วเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ย tier A นะครับดังนั้นเราต้องเชื่อคนมี เราต้องเชื่อคนที่เขามีไปก่อนนะครับ tier A ก็ tier A นะครับสำหรับไคจูตัวต่อไปคือเจ้าเฮเซนะครับก็อดซิลล่าเฮเซตอนนี้ผมก็เลเวล100แล้วผมได้สัมผัสความโหดระดับ100ของเจ้าตัวละครนี้มาแล้วสำหรับเฮเซนั้นเหรอเฮเซสำหรับผมไม่สามารถไปถึง S ได้นะผมขอให้อยู่ tier A แล้วกันสำหรับตัวละครถัดไปนะครับคือเจ้าเบอร์นิ่งเจ้าเบอร์นิ่งนี่ก็อัปเกรดความโหดมาจากเฮเซนะตัวนี้สแปมได้ดีครับสแปมได้สุดยอดนะเรื่องเลือดเรื่องอะไรก็อัปเกรดมาจากเฮเซเรื่อง damage ก็เพิ่มมานะครับตัวละครนี้ก็ขอให้อยู่ที่ tier S นะครับสำหรับไคจูตัวถัดไปคือเจ้าเทอร์โมนะตัวนี้นี่ราคาแรงมากครับ 1,200 Robux ไม่ใช่ถูกๆนะตัวละครนี้ผมได้สัมผัสมาแล้วลองซื้อมาเล่นดูแล้วนะครับมันมีจุดอ่อนค่อนข้างเยอะนะครับแพ้ตัวระยะไกลด้วยแล้วก็ ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ ราคานี่แรงแรงแต่ความเก่งนี่ผมให้เฉยๆ แต่มันก็ไม่ได้อยู่ tier B นะครับ มันเก่งกว่าตัว tier B ค่อนข้างเยอะดังนั้นผมขอให้มันอยู่ tier A ไคจูตัวถัดไปคือเจ้าแมงมุมนะตัวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่นะครับยังไม่รู้ความเก่งของมันสักเท่าไหร่นะครับมันอยู่กลางๆแล้วกันอยู่ tier B ไปสำหรับไคจูตัวถัดไปนี้สามารถได้รับฟรีจากภารกิจเลยนะภารกิจแจกคือเจ้าเต่านะครับ เจ้าเต่านี่ก็ ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะสำหรับผมไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ก็ขอให้อยู่ tier D แล้วกันสำหรับตัวละครถัดไปคือเจ้าฟอร์สไบนะก็ซิล่าฟอร์สไบตัวนี้ก็ได้ลองเล่นดูนะก็ความเก่งของเจ้าฟอร์สไบขอให้อยู่ tier A นะครับสำหรับไคจูตัวถัดไปคือเจ้ามอนเตอร์ซีโร่นะครับมอนเตอร์ซีโร่นี่ก็อยู่ tier S ไปเลยครับตัวละครนี้ต้องมีความชำนาญในการเล่นนิดนึง ต้องรู้เทคนิคในการเล่นนะครับและความโหดมันจะบังเกิดทันทีเลยนะครับสำหรับเจ้ามอนเตอร์ซีโร่สำหรับตัวละครถัดไปคือเจ้าก็ซิล่ามิเลเนียมนะครับตัวละครนี้ก็ขอให้อยู่ tier B นะครับก็กลางๆนะครับไม่ได้เก่งไม่ได้โหดอะไรจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้อ่อนจนเกินไปนะครับสำหรับตัวละครถัดไปคือเจ้าชินร่าง3นะครับตัวละครนี้สามารถเล่นสายสแปมได้นะอัพความไวแล้วก็ไปไล่สแปมชาวบ้านชาวช่องเขาตัวละครนี้ก็หยิบมาเล่นได้นะก็ขอให้อยู่ tier C แล้วกันสำหรับตัวละครถัดไปคือเจ้าชินกอซิล่านะครับตัวนี้มีทั้ง damage มีทั้งเลือดนะครับแต่ไม่มี speed ค่อนข้างช้าแล้วก็แพ้ตัวละครหลายๆตัวนะ <laughs> แพ้ทางตัวละครหลายๆตัวนะครับก็ขอให้มันไปอยู่ tier B แล้วกันครับหลายๆคนชอบนะแต่ก็พูดกันตรงๆ tier A ที่เห็นอยู่นี่จัดการเจ้าชินได้สบายๆเลยนะครับตัวละครถัดไปคือเจ้าคิงกิโดล่าอีกร่างหนึ่งนะตัวนี้ก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ไม่ค่อยน่าหยิบใช้เท่าไหร่นะครับขออยู่ tier C ครับสำหรับตัวละครถัดไปคือเจ้ากอซิล่าไฟนอลวอร์นะครับตัวละครนี้ราคาถูกครับแต่ความโหดไม่ได้ถูกตามราคานะครับสำหรับเจ้า Final War นะครับก็คู่ควรกับ tier A นะครับถ้าเลเวล100นี่รับรองครับเพลินๆนะครับ สู้ได้หลายตัวเลยครับในเกมตัวละครถัดไปคือเจ้าโมเกล่านะครับไม่มั่นใจในความโหดของมันสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยได้เห็นคนเล่นสักเท่าไหร่ด้วยก็ขอให้มันอยู่ tier B แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครถัดไปคือเจ้าโชวะเมกากอซิล่านะตัวนี้ก็ ไม่ค่อยเห็นคนหยิบใช้สักเท่าไหร่ ไม่รู้ถึงความโหดมันด้วยนะครับ ก็ขอให้มันอยู่ tier B แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครถัดไปนะครับ คือเจ้าบีฮีมอสนะบีฮีมอสนี่เป็นตัวละครที่ราคาไม่แรงนะครับ แค่ 80,000 G Cell แต่ความโหดนั้นมี แต่มันก็ยังมีจุดบอด คือมันไม่สามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับ ก็ขอให้มันอยู่ tier A แล้วกัน ไคจูตัวถัดไปนี่แหม ปลดยากปลดเย็นนะครับสำหรับเจ้าเดตอยาแต่ความปลดยากของมันมาพร้อมกับความโหดในตัวนะครับ เจ้าเดตอยานี่ก็ไม่ธรรมดา ตัวนี้นี่เก่งครับ ตัวเก่งก็คู่ควรครับ คู่ควรกับ tier S ไคจูตัวถัดไปคือมอสท่าร่างหนอนนะครับ ก็ ความน่าหยิบจับเอามาใช้น่าเอามาเล่นมัน ไม่เท่าไหร่นะสำหรับผมผมขอให้อยู่ tier C แล้วกัน ถ้าเอามาปั้นจริงๆ เอามาเล่นยาวๆเนี่ยมันโหดได้อยู่นะสำหรับเจ้ามอสท่า แต่ สำหรับผมผมว่ามันไม่น่าหยิบจับ <laughs> ไปเล่นตัวอื่นน่าจะดีกว่าสำหรับไคจูตัวถัดไปคือเจ้ามูโตะเพศผู้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ลองจับลองเล่นมาพักใหญ่ๆนะครับ ตัวละครนี้ก็ ไม่ B ก็ C นะสำหรับผม ผมให้กลางๆแล้วกัน ให้ C ก็ใจร้ายไป <laughs> มันยังพอสู้ไคจูตัวอื่นได้นะ แต่มันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่สำหรับเจ้ามูโตะเพศเมียนะครับ มูโตะเพศเมียนี่ไปเลยครับ <laughs> อยู่ tier A นะครับ หลังจากได้ลองเล่นลองจับมานี่ไม่ธรรมดานะ มีข้อเสียอย่างเดียวคือไม่สามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับ ตัวละครตัวถัดไปคือเจ้าคูมงก้านะ คูมงก้าก็ กลางๆนะสำหรับผมผมว่ากลางๆ ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรมากมายให้กลางๆแล้วกัน ไคจูตัวถัดไปคือเจ้าวูดอนนะครับ ตัวนี้ผมก็ ยังไม่ได้ปลดแต่ไปถามคนที่เขามีมาแล้ว คนที่เขามีเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับวูดอนให้ S เลย งั้นก็ฟัง <laughs> เขามีเราก็ต้องเชื่อเขานะครับอ่ะไปวูดอนไป S ตัวละครถัดไปคือเจ้าเจ็ตจากัวเบต้านะครับ เจ็ตจากัวเบต้านี่ก็ ใครอยากได้อัลติมาต้องเล่น แต่พูดได้คำเดียวว่าความน่าเล่นไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ <laughs> สู้คนยากมากครับ เจ็ตจากัวเบต้ามีแค่ความไวนะก็ tier D สำหรับตัวละครถัดไปคือเจ้าอัลติมานะครับ อัลติมานี่มีความโหดในตัวค่อนข้างเยอะแบบเยอะจัดเลย ผมได้ลองปลดได้ลองเอามาเล่นแล้วคือได้ปลดได้เล่นนี่ถือว่าติดใจติดใจแน่นอน แล้วก็ความโหดนี่มาเต็มกระเป๋าครับอัลติมาไปเลยครับ tier S ตัวนี้นี่แทบจะเป็นโนหนึ่งบนภาคพื้นดินเลยนะสำหรับตัวต่อไปคือเจ้าเมกาลอนนะ เมกาลอน ไม่ค่อยน่าเล่นน่าใช้สักเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยน่าหยิบจับสักเท่าไหร่นะ ก็ขอให้มันอยู่ tier D แล้วกันสำหรับไคจูตัวถัดไปคือเจ้าฟอร์เซนบีฮิมอสนะครับ ตัวนี้ก็ได้รับการอัปเกรดจากบีฮิมอสร่างธรรมดาก็แน่นอนครับ ร่างธรรมดายังได้ A ร่างนี้จะไปเหลืออะไรนะครับ <laughs> ก็ต้องอยู่ A เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไคจูตัวถัดไปนี่คือเจ้าไคจูกิจกรรมนะครับ มุโตะไฟ ตัวนี้นี่ ผมเคยเจอแล้วเคยเจอมากับตัวเลย เอาตัวละครหลายตัวไปเล่นด้วยก็คือสู้ยากนะครับ ตัวละครนี้เป็นตัวที่เก่ง เก่งใช้ได้นะครับ ก็ไปเลยครับ ความเก่งๆก็ต้องคู่กับตัว S นั่นเอง ไคจูตัวถัดไปคือเจ้าแองกิลัสซิงคูล่าพอยต์นะครับ ตัวนี้ก็ ไม่ค่อยน่าเล่นนะ เฉยๆนะสำหรับผมไม่ค่อยน่าเล่น แต่เอามาเล่นได้ไหมเอามาเล่นได้ครับ ก็ให้อยู่ tier C สำหรับไคจูตัวถัดไปนะครับ คือเจ้าแมงกะพรุนนะครับ แมงกะพรุนนี่ก็ ให้กลางๆครับ tier B ไม่ได้โหดมากไม่ได้ อะไรมากมายนะครับสำหรับตัวละครถัดไปนะครับ คือเจ้า Ready Player One นะตัวนี้ก็ แอบเก่งนิดๆแต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ ก็ tier B ครับตัวละครถัดไปนะครับ คือเจ้าคริสต์มาสนะ ตัวนี้เป็นตัวกิจกรรม ซึ่งผมไม่มี แต่คนที่เขามีเขาบอกว่าตัวละครนี้ให้ tier A ก็ไปครับ <laughs> เชื่อคนมี เราต้องเชื่อคนที่เขามีนะอ่ะ tier A สำหรับตัวละครถัดไปคือเจ้าอีวา01นะครับ ตัวนี้ปลดยากก็จริงครับ แต่ความโหดมันมีครับ เอาไปเลยครับ tier S ไคจูตัวถัดไปคือเจ้ามูโตะพามนะครับ มูโตะพามก็ damage หนักนะครับ ข้อเสียอย่างเดียวเลยคือช้าครับ ช้าไปนิด แต่มันเก่งอยู่นะ ตัวละครมันเก่งอยู่ก็ขอให้อยู่ที่ A แล้วกัน ตัวถัดไปนะครับคือเจ้าเชอร์โนนะ เจ้าเชอร์โนก็กลางๆนะครับ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ ไคจูตัวถัดมานะครับ คือเจ้าไคจูกุ้งเต้นนะครับ ตัวนี้ <laughs> เลเวล100บอกได้คำเดียวว่าโคตรโหดนะ แต่ ความโหดก็ไม่สามารถแตะระดับ S ได้นะครับ ก็ขอให้มันอยู่ที่ A นะครับสำหรับไคจูตัวถัดมานะครับ คือเจ้าโรสไบโอเลนเต้นะครับ ตัวนี้มีความเก่งในตัวนะครับ แต่แอบแก้ทางง่ายไปนิดนึง ถ้าโดนแก้ทางเมื่อไหร่นี่คือจบครับ ไม่มีอะไรเล่นแล้ว <laughs> ตัวมันก็จะกลายเป็นตัว tier B ปกติปกติไปครับสำหรับไคจูตัวถัดไปนะคือไคจูที่อัปเดตมาใหม่นะครับ คือเจ้ากาบาระนะครับ กาบาระนี่ยอดนักป่วนนะครับ ค่าสถานะต่างๆ นี่มียัดให้ศัตรูนี่เพียบไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าสถานะตาบอด ไม่ว่าจะเป็นหลับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น debuff ทำให้อ่อนแอทำให้ติดช็อต โอ้โห สารพัดครับ ถ้าเล่นเป็นนี่ไม่ต้องห่วงครับ กาบาระนี่ tier A ชิวๆครับสำหรับ tier list รอบนี้ผมขอเว้น USS Argo ไว้ลำหนึ่งนะ <laughs> เจ้าตัวละครนั้นมันต้องใช้โค้ดนะครับ ก็ไม่รู้จริงๆ เล่นก็ไม่ค่อยได้เจอด้วยว่ามันเก่งมันอ่อนสักแค่ไหน และนี่คือหน้าตา tier list ที่ผมจัดนะครับ ก็อาจจะไม่ถูกใจท่านผู้ชม 100% นะย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่เป็น tier list ที่ผมคิดของผมคนเดียวนะ เอาแล้วผมก็ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกด like กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย ไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า